เลิศบอเลิศบอเสียงดังหน่อยนะ นะคะ
ดีคะ
ค่ะสวัส่ดี FC ของจู Channel นะคะสวัสดีพี่น้องปองป่ายสบู่ทุกคน
สวัสดีสุภูทุกคนเลยค่ะ
อยู่กับแคทแม่แคทแม่
อยู่กับแคนเมอร์
แคทแม่อี
เนี่ย
นะคะพี่น้อง
วันนี้เขาอยู่ไสแม่
อยู่ไร่ภูธรานะคะขอนอนตำคืนนี่
นอนเห็นยัง
เอาจัดฉากขอให้เป็นคนจัด
โอ้เขาว่ามันงานแต่งข่อยอะ
คอยจัดนะคะพี่น้องคอยจัดอลังการแล้วก็น้องนนท์ด้วยนะคะน้องนนท์นักก็มามือนี้เมื่อคืนนอนอยู่นี่กับแม่คิง
ค่ะ โอ้วัตีวัตี
เป็นแนวได้ หนู มาไล่เกานี่
โอ้ย เว้าแห้งดังบ่ได้ค่ะแพ้ว่าจะแต่งเพลงให้อยู่รอดซี่ผัวเก่าว้าย
นะคะพี่น้อง
เอาเบาเล่นนะพี่น้องเด้อเบาเล่นนะคะ
อยู่ที่ไร่ภูรดานะคะก็คือห้องน้ำทุกอย่างแบบ
ครบเบิด
ครบวงจรนะคะคือ
บ่คืออยู่กลางโคกกลางป่าได้อพี่น้องมองอยู่แนวกินร้านกับกาแฟอาหารมีครบเบิด
แมน มองนอนของมาดามจูน
อยู่ใส่ ห้องคาแล้ววะ
เมื่อคืน
ห้องคา
เอาจะมาเมื่อคืนแกงหนึ่งแล้วอีนนแกงหนึ่ง
ได้
ยังมาเก่ง
บ่ไหวเด้อ
ห่วย มอแมนนะครับพี่น้องก็คือว่าจูนนอนอยู่เพิ่งมันหนาวจุดเลยใหญ่ลงมาพี่คือเบิ่งไข่พี่น้องเบิ่งคลิปนั่นแหละค่ะ
แบบไล่อีเข่าไล่มีแผนเด้อพี่น้อง
โอ้ยนอ
โอ้ยยายจูนไล่
แล้วแค่มีมาใส่มันคือมาจากกโม
ข่อยมาตะบานมาตะพนมไพรค่ะ100 โลพี่น้อง120 โลเราเดียวนะ เราแต่งหน้ามาแล้วได้ล่ะ
โอ้ อืม
พร้อม
พร้อมแล้วแต่งหน้ามาแล้ว
เด้อติดขนตาเก๋คือเก่าสวยคือเก่า
เก๋คือเก่า บ่ติดกับสวยคือเก่า
แม่นบ่
แม่
แม่มาแต่งหน้าแน่เติม
กูถ่ายคลิปเขากันแล้วแป๊บนึง
เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งเด็กๆกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะเด็กๆกำลังแต่งหน้าอยู่ว่ามีผู้ใดเนี่ยแต่งทีมงานของแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง
อย่าหันมาได้ป่ะมันเด็ก
ฮะอย่าว่าเถอะตอนนี้ช่างแต่งหน้าของ แพรวพราวกำลังแต่งให้แคทมี่ นะคะพี่น้องโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งเลยค่ะ เบื้องหลัง อันนี้น้องเจมส์นะคะ
มากันแต่งหน้ากันทุกคนใกล้จะได้กันแสดงแล้ว
มากับแต่งหน้าน้องเอมมี่ค่ะลูกสาวปูเปียสลวน
สวัสดีค่ะ
ปูเปียสลวนนะคะ เดี๋ยวพายางเบิ่งนะคะพี่น้อง
อีเปียมึงตีกูเมื่อกี้กูเห็น มึงบอกได้เห็น
อันนี้อยู่หลังเวทีน้องเอมมี่นะคะลูกสาวคนเล็ก
ไปกูติ
สวัสดีค่ะทุกคนแต่งหน้าก่อน
แต่งหน้าก่อนพี่น้อง
แต่งหน้าแบบป่วยแห้งแต่งหน้าแบบป่วยมาก
จะมารังแกกูมาได้เด้อ
เมาเลยกินหอมแม่หรอก
อันนี้ลูกชายเล็กแมทธิว อันนี้นานานะคะ นานาค่ะนานาเคียนเอิกอยู่ สบายดี มันกำลังไลฟ์สดด้วยกันเอาเขียนเอาติดลูกติด
สวัสดีค่ะ
แสงดาวนะคะ
กำลังใช้กาวตาช้างติดตาอยู่ค่ะ
<laughs> มึงก็เอาไปเนาะ เดี๋ยวจะพาเดิน พี่น้องเบิ่ง น้องเต้ยนะคะ เต้ยแรงสีมันนะคะ พี่หนิงค่ะกินแล้วหรือเปล่านะ ทีมงานเขา มันนี้ลงไปแล้วทีหนึ่งตอนเทศฉาก
เห็นเราได้บ้างอยู่
มือไอ้ มันฮอนฮอนคักแต่เมื่อคืนมีลมแน่นะมึงบ่มีลม มาอันนี้ลูกสาว ลูกสาวผู้หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวที่ ที่แล้วแล้วรอติดขนตาเด้อ
ตา
คู่รักแห่งวงการเร็วๆคลิปยังมาแล้วอยู่ ปอนเสียใจด้วยนะลูก เอา อายา เสียใจด้วยนะ FC ทักมาหาแม่อยู่
เวลา15จะสิกลับ15จะสิได้กลับบ้าน
คนอยู่กับสู่ต่อไปนะลูกนะ แต่เฮากะ คนก็โอนเงินมาหลายอยู่ซอยทำบุญนะคะขอบคุณ FC สุภูสุคนเนาะ
ค่ะ
แมนแมนแมนค่ะขอบคุณเฮากับบ่เนาะตามวัยเนาะตามอายุไขของแต่ละคนมันก็แบบ
ป่วยไม่ได้7 เดือนแล้วเนี่ย
แม่นบอ
หลายปีแล้วเป็นโรคสะสมมาเรื่อย
แมนเพราะว่าบางทีผู้เฒ่าเขาจะอาจจะมีโรคแทรกซ้อนอย่างหลายๆอย่างนะคะเนาะ แต่ก็เสียใจกับปอนกับกีบน้ำเนาะ
ๆมาก
เดี๋ยวแม่ก็สิได้ซอยทำบุญไปน้ำ นี่แม่ก็สิได้ซอยทำบุญไปน้ำเฮ็ดซอยกันโลด
ๆค่ะ
เลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าซอยพี่น้อง
ใช้ซองแล้วไปใช้ซอง
นะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับพี่น้องกำลังวอร์มเครื่อง อันนี้ลูกลิงค่ะ
เอา
เอา
สวัสดีค่ะ
นี่แหละลูกสาวข่อยสุดที่รักของข่อยนะคะ
อันนี้คุณพ่อ
โอ้ย
แม่ขอน้ำยี่บ่
อันนี้ลูกอีกผู้หนึ่งนะคะมาดูเบื้องหลังการแต่งหน้าของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะหรือแพรวพราวนะคะ
มาเที่ยวกัน
ปาดคิวก่อนไม่เขียนคิวอยู่ ไม่เขียนคิวอยู่ นะคะโอเคเดี๋ยวเขาสิพาเขาออกไปเบิงข้างหน้านะคะว่า มาดามจุนจัด
ได้ไม่ที่บ่
ด้านหน้า
โอ้ด้านหน้า
ว่ามาดามจุนจัดอลังการไหม ได้ไหม
ได้เป็นครอบของมาดามจูนไหม
แม่ โอ้เสียงดังเลยนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิงข้างหน้า มา ลูกสาว นี่ลูกสาวคนเล็กตัวเล็กนะจ๊ะ สุดทองนะคะทองมูนะคะ นี่ครับผู้หนึ่งกำลังแต่ง <laughs> สวยๆ อันนี้โซฮอสนะคะ แล้วนะครับพี่น้อง จะพาไปดูด้านหน้าเวทีนะคะ วันนี้ เลิศ ทำเลิศวันนี้ทำเลิศทำเลิศ อันนี้เป็น วงทีเล็กนะคะพี่น้องวงทีเล็กนะคะ เป็นวงทีเล็กกำลังวอร์มเครื่องอยู่ อันนี้เป็นเวทีที่ของมาดามจูนจัดนะคะอันนี้ก็จะเป็นทีมงานเรากำลังตั้งไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดปิดเนาะพี่น้องนะ เลิศบอเลิศบอเสียงดังหน่อยนะ นะคะ น้องเขากำลังเตรียมสคริปต์ นะคะ
โอ้ยกูเต้นกินยามาเปิดมือ
FC บอกว่า คือบ่ให้มาดามจูนขึ้นเต้นนะ มันสิมีงานหนาอยู่ดอก
บอกมืออื่น
คือเดี๋ยวจัดแต่ดอกไม้เลย
เป็นกับ เพลงเก่ากลับมาดังในชั่วโมง
เพลงอย่าง
เฮ็ดเพลงใหม่แต่ว่าเพลงเก่าดังกว่าอ้าย
นี่มาซากโมนะคะ
ค่ะสวัสดีแฟนคลับเจ๊จูนนี่นะคะเอา
อ๋อยัง
เพลงอะไร
นี่มาเอิญจูนนี่
มันร้องยังไง
พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใคร
อันนี้ลูกสาวคนใหม่นะคะ
ฉันอยู่ป.4แม่เธอจะอยู่ป.ไหนเกิดอะไรไปวะ ฉันอยู่ป.4บฉันอยู่ป.4นี่ให้เกิด
10 ปีเนาะ
10 ปี
พอ40 ปีไป
วันนี้เป็น40 ขวบแล้วถ้าห่างกว่าแกน12 ขวบ
กำลังเสียไทย
อุ้ยพี่เอาเพลงนี้มันปานนั้นเหรอปี20 ปีแล้วย่ายเนาะ20 ปีได้เพลง
ซ้ำไปพอดีขอ20
เออ
2 ปี2,200
แคทใส่สูทใดมือนี่แคท
20 ปีหรือ
แคทใส่สูทใดมือนี่
ใส่ชุดนี้ก็ใส่ชุดไหนบ้าง นี่อยู่ในตะกร้านี่แม่
เออเออเออ
พันพันราตรีที่ที่นี้ไม่เจอใครไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใคร
โอ้ยมาคือ แม่ต่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ทีมงานของเรานะคะเขาเตรียมไว้ เมื่อยขึ้นกันแม่ มือนี่เฮ็ดฉากตากแดดน้ำ
มดมือมดเว้น
แมนแมนถ้าคอยได้กินล่งกักหนึ่งขอยนอนโหลดขอยเมื่อย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ อ้าว แล้วเราบลูกสาว อันนี้น้องโจนะคะ ครับอันนี้น้องโจ
สอรี่โอ๊ย
ไปไปไป
ไปไหนมาที่ไปทางไหนเอา
เอาเธอกันย่างไปแม่
ย่างไปเลย
ย่างไปโลด
เราเอาสาดมา เราไม่อยากเหยียบสาด
บอกไม่อยากจะสั่น
ถ้าเอาสาดไปปูหมองไม่เอา
เอากระดึง
ถ้าเป็นเบี้ยงสิ
เอาไปเอามาคน
เบียงมั่งสิก็ได้ เออเออเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอกพยาบาลกำลังสิ
ว่าเดี๋ยวเก็บอันนี้ออกกันให้เรา
นะครับพี่น้อง
สาดออกมาเอาไปปู
นี่ราคา โอเคนะจ๊ะ เครียดให้ยัง นุชสี่
บ่ดีมาก
หึมันเก่งเถอะ
เครียดแล้ว
เครียดนุชสี่นะคะ
บอกบ่เศร้า
เอา
สิบอกบ่เศร้า
หุบปาก ห่วย
เครียดแล้ว
เครียดอีหยังเลือกอีหยังเอาบอกที่ละ
ผู้สาวไปแลนใหม่
มื้อนี้นุชสี่คือสวยเถอะวะ ได้ผมมาบอก
บ่ไปได้
ข้างหน้าคือเด้ง เบิ่งนี่ละเครียดอีหลีพี่น้องเครียดอีหลี
เครียด